เอา
นี่หยัง
ฮะ
นี่หยัง
ตำแจ่วข้าววันนี้เรามากินข้าวที่บ้านใหญ่นะคะ ก่อนที่สิเปิดร้านมืออื่น มือนี่มาตุ่มมาโฮมนี่อันนี้
นี่ขัวไก่บ่
อันนี้คั่วไก่นะคะ
อืม
มาเสียสุกิน เสียสุเบิงเนี่ยน้ำกินกินเขาวนะไม่ใช่ทุกใด
เออ
วิโดนแล้วเด้บ่ได้เฮ็ดน้ำกินแบบแบบนี้เนาะ
เออ
ตำแจ่วปลาแดกใส่มะกอก
เฮ้ย
ซักผ้าครับ ซักผ้าซักผ้า
นี่ตัวอย่างที่ดีพี่น้องครับ
ซักผ้าให้ลูกไปโรงเรียน
อืม
อุ้ยเอาซะกูแย่เลย
นะ
แม่ทำงานแม่ทำงา
เอ อ
น
ป๊าดปลาแดกตอน
แม่ทำงานแม่ไม่ว่าง ลูกสาวนะ โอ้ ใส่ลงไป ใส่ปลาแดกตอนของเราลงไป
นี่ สูตรตำแจ่วปลาแดกตอนครับพี่น้อง แจ่วบักกอก
แล้วก็ตามด้วย บักกอก
มะกอก
เดี๋ยวยังไม่พอมีสองมี เอาหอมปลอมใส่ปลอม
นี่
อุ้ยเปิดแฟตแน่
ใส่หอมป้อมด้วย
มืดอึกคืออยู่
เออ
หน้ากูกะสิแลตัวนอนจากที่งามๆโอ้ยคิดหอดพี่ผูเด้
อืม
นี่
เออน้ำนะขาวขาวบาน นี่แล้วล่ะแก้วน่ะแล้วล่ะ
แต่ว่าอันนี้มันหามถิ่มเด้
เป็นอย่างเพื่อจะอม
แมนไว้ถ้าลืดนอน
โอ้
มันสิมันกะทิเรารู้สึกถึงบักกอกแล้วเนาะ
โอ้
โอเคแล้วแล้ว ดู คั่วให้มันแห้งแห้ง คั่วไก่บาวผู้ไทยเพิ่น request มาค่ะ คั่วไก่บ้านต้องเป็นไก่บ้านแท้ๆเท่านั้นนะคะ
เรียบร้อยครับพี่น้องแกงไก่คั่วไก่แม่ครัวหัวร้อนครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวบานนี้ คั่วไก่เรียบร้อยแล้ว
เออพอกินข้าวนี่หนึ่งจนห้าหกทุ่มแล้ว
น้ำ
โอ้โห
โอ้โหการเขียนว่าบ่นัว
ฮะ
ลุงว่าบ่นัวมานะ
ตีเข้มแล้ว
เอากินวุด
โอ้พอแก่นแม่เราจะกินเป็นแต่แซ่บกินอันนี้
เนาะ
อืม
ของหมักมันเนาะ
แล้วก็กินแล้วก็พักเข้าไป
น่าเฮ็ดน่าเฮ็ด
กินแล้วก็กินผักกลับ
อืม ดูเอาน้ำมั่ง
ดูดข้าวเขา
ดูเอาน้ำเนาะ
บูลาลิตี้มาก
ไงบูไอ้จีพ่อเขาบอก
อืม
เห็นไหมดูเห็นไหมดู
อืม
ก็มา เอามาแกงมาปน
แต่ว่าเฮ็ดน้ำลายบาดเนี่ย บ่ถูกใจแล้วเด้
อืม แล้วมันน้ำเอาเจาะ
อืมอืม เดี๋ยวสดเด้อบ่แม่นแนว มากินเศร้าเป็ก เศร้าเป็กหอนยามกินข้าวแล้วมา
อืม
ตั้งแต่ต้มมันปลาป่นพอมันก็ยังสด
อืม
อืม มันกายย่ามเป็กแล้วพ่อเศร้ามากินข้าว
แม่นบ่
แมนแมน
นั่งค่ะนั่งค่ะ
นั่งมาแล้วกินเบิดนี่ปลาอีหยังแบบ มันจะไล่สวย
อืมมะเขือซะไม่ไงเห็นแต่กูสิได้กินวุด
ซุปเหมือนกัน
โอ้
รอดูออนกินนะ <laughs> ใช่เลย
ต้องเป็นทำยังไง อืม
ยายกินจ๊อบแจ๊บ
หัวไข่หัวไข่หัวไก่
หัวไก่
คนผู้ไทย คนไทยถึงก็ผักเด้
อืม
งั้นไม่กินให้ดูหน่อย
อืม จะเป็นลูกไผ่ใหญ่ๆตกใจ ป๊าดไก่ตัวบักใหญ่ แล้วคือเอามาเฮ็ดใส่แต่ผักหอมน่ะแม่เข้าใจบ่
อืม
คือบ่ใส่แนวอื่นดิ
จ้ะ อืมคือบ่ใส่แนวอื่นก็คือ
แล้วยานบ่อิ่มบ่วะติ
เฮาอยู่น้ำพอน้ำแม่บ่แม่น เฮานั่นล่ะเฮานั่นล่ะย้านบ่อิ่มเฮานั่นมีแต่หาผักมาแกงใส่เข้าใจบ่
แต่เฮานี่มีแต่แกง
อืม
แต่ว่าพอไปอยู่น้ำยาน่ะนี่แล้วขวดได้โตตอนไก่อ้อยต่อยออกมาเนี่ย
ผักกินกับเอา
อืม
มันนี่กินกับผักแบบนี้
อืม
อ๋อก็นัวดีนี่
ใช้บะแดกเนาะ
อืม
ลืมไปลืมนั่นนะ ลืมไปกัน